มีทรมานกิเลสแต่เนาะว่า อันนี้เราก็มาคิดว่านี่แหละว่าปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติเฉพาะตอนนั่งหรือตอนเดินจงกรมเลย ตอนที่เราฝึกตนทุกเรื่อง คือเราฝึกตน ฝึกไม่ให้เราตามใจกิเลสฝึกไม่ให้เราแบบไปตามอำนาจของกิเลส ไม่ว่าจะเป็นความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดี เวลาเราปฏิบัติธรรมนี่เราจะวัดกันเวลาเรามีความโลภนี่นะ มีความหิว สิ่งเหล่านี้มันจะทรมาน เราจะอดได้ไหมจะทนได้ไหม เราว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมบ่ เราว่าเป็นผู้มีศีลบ่เป็นผู้มีสมาธิบ่เป็นผู้มีปัญญาบ่ เอามาใช้ได้ไหม เอามาสู้กับกิเลสได้ไหม เวลาเรามีความโกรธ เวลาเราไม่พออกพอใจ เราสามารถเอาเมตตาธรรม เอาความเมตตาที่เรามีนี่ มาต่อสู้กับความไม่พออกพอใจมาต่อสู้กับความโกรธความเกลียด ที่มันเร่าร้อนอยู่ในจิตในใจเรา คือทำให้เรานี่แบบไม่ทุกข์มาก ไอ้เรื่องว่าเราแบบ จะไปแบบให้อภัยหรือว่าไม่ถือโทษ ใครที่มาทำอะไรให้เราแบบไม่พอใจอันนั้นก็มันเป็นส่วนหนึ่ง ก็ดี ถ้าเราสามารถที่จะแบบ บ่เป็นหยังดอกเว้ย ให้อภัยมัน ทำใจถึงมันสิเฮ็ดหยังถึงมันสิว่าสิด่าเฮา เราก็เมตตาเขา แต่ความเมตตาที่สำคัญนั้น คือเราเนี่ยเมตตาตนเองไม่ให้ตนเองมีความทุกข์ ไม่ให้ตนเองเดือดร้อนใจ ไม่ให้ตนเองทรมาน ถ้าเราสามารถที่จะเอาเมตตาธรรมมาใช้นั่นแหละคือผลของธรรมะคือผลของการปฏิบัติ ฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะอยู่วัดไม่ได้มีเฉพาะเวลานั่งสมาธิเวลาเดินจงกรม การปฏิบัติที่สำคัญคือปฏิบัติทุกเวลาทุกขณะทุกผัสสะ หรือว่าอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ที่เราจะต้องมีสติ ในการที่จะกำหนดรู้ แล้วเราก็พิจารณาให้เห็นการเกิดขึ้น ให้เห็นการตั้งอยู่ให้เห็นการดับไป หรือว่าไม่ไหลไปตามอำนาจของการปรุงแต่ง หรือว่าความพอใจไม่พอใจ ในการที่ทำให้เราลุ่มหลงกับสิ่งเหล่านั้น คือเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นมันก็ไม่เที่ยง มันก็อยู่ได้ และการอยู่ได้นะเราอยู่แบบเป็นโทษ
ครับ
หรือว่าอยู่แล้วมันเป็นประโยชน์
ที่
แล้วก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้
เราถวายปัจจัยสี่
เราจะไปยึดมั่นถือมั่นก็ไม่ได้
ที่เดินผ่านสถานที่ที่พักอาศัย
เราก็ต้องเข้าใจในการที่จะปล่อยวาง ในการที่จะไม่หลงกับสิ่งเหล่านั้น
ที่ ทางของพระธรรมชัย
ถ้าเราสามารถเข้าใจในสิ่งเหล่านี้
ทำ เสียสละปัจจัย
ทุกเรื่อง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา
อุปถัมภ์ดูแล
เราก็จะไม่ทุกข์มาก
ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งพระสงฆ์และชุมชนตลอด
เราก็จะไม่เหนื่อยมาก ความทรมานทาง ความทรมานทางจิตใจที่เราจะเก็บเอาสิ่งเหล่านั้น
บุคลากรของศาสนาทั้ง ทายก ทายิกาพระสงฆ์ทาง
มาทำให้ตนเองเป็นทุกข์มันก็จะน้อย
ได้สั่งสมบุญกุศล
พอเราเข้าใจแล้วเราก็เอาประโยชน์ได้
ก็เลย ถวายปัจจัยด้วย
ก็สร้างความสุขสร้างความสำเร็จ
บ่ มีแต่ว่าสิมา
เรียกว่านำมาให้เกิดความเจริญ
เราเว้าแต่โดนแล้วบ่มาจัง
แล้วเราก็มีปัญญาที่จะเข้าใจว่า
ข้อยก็ยังเว้ากับน้อง
สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงนะ
เพิ่นเว้าซื่อๆบ่มาจักเทื่อ
สองห้าร้อยสิบหก
เราไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้
โดยประมาณ
เราเว้าแต่โดนแล้วว่าสิมา
เวลาที่เราพลัดพรากเวลาที่เราสูญเสีย
ซึ่งโครงการนี้ทาง กำลังการที
เวลาที่เราจากกัน
ก็เยอะ พ่อก็ไม่เยอะประมาณ
เราก็จะสามารถ
ชั่วโมงยี่สิบสามชั่วโมง
ทำใจได้
ก็ค่อยเดินตามระยะเวลา
ปล่อยวางได้
แต่ว่าเราเว้า
ไม่ให้เราทุกข์มาก
ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปมีภาค
ไม่ให้เราทรมานมากหรือว่าจะทุกข์
นะจะขึ้นเหนือ
ก็ไม่นาน เรื่องบางเรื่องเราไม่ทุกข์เลย เรื่องบางเรื่องก็อาจจะมีความรู้สึก
ภาคใต้ก็
ซื่อๆนะ
ที่โรงพัก
แต่ว่าเรื่องบางเรื่องไม่เก็บไว้
มาแปดปีก็มาฟังชาวไทยแห่ง
ให้ตนเองต้องทุกข์แล้วทุกข์อีกเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีก เป็นวัฏฏะสงสาร
ก็จะได้ปล่อยได้
ในการที่จะเวียนไปสู่อบายคือความเสื่อม
ก็ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้า
คือจิตใจเรามันจะตกต่ำไปสู่ความทุกข์ความทรมาน
ที่ ฟังเทศ
หรือว่าความลุ่มหลงในสิ่งเหล่านั้น
หนาวเป็น
โดยที่เราไม่สามารถที่จะยกจิตใจเราให้สูงขึ้น
หนาว ฟังธรรม
ให้พ้น
วัดสวดมนต์
จากความทุกข์
ที่เดินมาเหนื่อยไป
จากสิ่งที่มันต่ำๆจากสิ่งที่มันเป็นอบาย
ขาด เพื่อ
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าชาติหน้าเลย
เมื่อวานนี้ก็เดิน
ชาตินี้แหละ ชาติที่เราต้องเกี่ยวข้องกับความโลภความโกรธความหลง ชาติที่บางครั้งเราก็ทรมานมันตกนรก ชาติที่เราแบบ มีความโลภความอยากเหมือนกับเป็นเปรต มีความหลง เหมือนกับเป็นสัตว์เดรัจฉานโมหะก็ดีโลภะก็ดีโทสะก็ดี ที่เราจะต้องยกจิตใจเราเนี่ยให้อยู่เหนือ ให้หลุดออกมาจากอบาย ถ้าเราสามารถทำให้จิตใจเรานี่อยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้ ทางที่เราจะพ้นจากอบายภูมิ ทางที่เราจะพ้นจาก วัฏสงสาร ก็มองเห็นแล้ว คือเห็นเป็นเบื้องต้นแล้ว ท่ามกลางที่เราต้องฝึกต่อไป เราก็เห็นว่าที่สุดเราก็จะสามารถที่จะ พ้นทุกข์ได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็ต้องพิจารณานะ ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น จากความไม่พออกพอใจนี่แหละปฏิบัติธรรม เอามานั่ง หิวข้าว ก็คือจะบ่หิวแห้งไปได้ที่ คุณยายก็ได้ บ่ได้ว่ายายห้องทองมาแล้วใด เพราะว่าปกติยายบ่ได้ห้องทองดอกคุณยายนะ ส่วนมากมันเต็มท้องมาแล้ว จังซั่นบ่ยาย อันนี้เว้าเล่นซื่อๆดอกยายก็เอาบุญของยายปฏิบัติมา เฮาก็บ่ได้ไปย่างบ่ได้ไปเมื่อย อ่าบ่ได้ไปไกล นั่งถ่าภาวนาอยู่วัดผู้ที่เป็นตาสงสารก็ไปนี่แล้วซุ่มพระอยู่ที่นี่ หิวอยู่นี่แหละทรมานอยู่นี่แต่ว่าก็คิดว่ามันก็เป็นโอกาสมัน เป็นโอกาสในการที่เราจะได้ฝึกตน เป็นโอกาสในการที่เราจะได้วัดใจ ไอ้วัดภายนอกเป็นวัดนี่อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเป็นขอบเขตแต่วัดใจ ว่าใจเรานี่มันมีธรรมะมันมีสติปัญญา สามารถที่จะรองรับหรือว่าสามารถที่จะเอาประโยชน์หรือว่าสามารถที่จะปล่อยวาง ได้มากน้อยขนาดไหน ในการที่เราได้รับรู้ในการที่เราได้ ได้รับผล จากสิ่งที่มันเกิดขึ้น พวกเราทั้งหลายจึงอยู่กับการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะเวลาที่เราทำอะไรที่มันไม่พออกพอใจ อันนี้เราเราจะได้เอาธรรมะมาใช้ ในสิ่งที่เรามีในหน้าที่ที่เราเป็น ในการที่เราจะต้อง เปลี่ยนแปลงไป ในความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น และที่สุดที่เราไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ ในการที่เราจะต้อง ทำอย่างไรให้ตนเองนี่ทุกข์น้อยที่สุด หรือว่าทำอย่างไรไม่ให้มันทุกข์อีก ถึงมันจะเคยทุกข์แล้ว ก็ให้ไม่ให้มันนานหรือไม่ให้มันกลับมาทุกข์อีก ชีวิตในการที่เราได้เข้ามาสู่ศาสนานี่จึงเป็นความโชคดี โชคดีของชีวิตนะ